สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเบาะใหม่หายากอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ ที่ว่าควรจะเก็บไว้เลยนะครับ รุ่นนี้ มันเป็นเบาะ Recaro ตัวหมอนตันนะครับ หมอนตันที่ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นหมอนตันที่เป็นรหัส LT-L นะครับ LT-L เนี่ยจะเป็นตัวที่หายากที่สุดในบรรดาหมอนตันนะครับ LT-L เนี่ยยังเป็นระบบปรับมืออยู่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มหมุนต่างๆนี่ค่อนข้างเยอะก็คือว่า เนี่ยครับ ปีกนะครับมันจะเป็นปีกแบ่งแยกแยกอิสระจากข้างบนนะครับ ปีกปีกแบ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะใหญ่และอ้วนเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีตัวหมุนปรับ สามารถปรับให้มันกว้างขึ้นได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้มันอึดอัดหรืออยากให้มันฟิตเนี่ยก็บีบเข้าได้นะครับ แล้วก็จะมีดึงชักนอกดึงชักนอกเนี่ยจะเป็นพลาสติกเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเบาะปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองเก้า หนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ อันนี้ได้สภาพอันนี้อยากจะโชว์เลยนะครับว่ามันใหม่โคตรใหม่เลยดีกว่าใหม่แบบใหม่มาก ใหม่เอี่ยมกิ๊บเลยนะครับ ก็คือเป็นผ้าเดิมผ้าแท้ สภาพค่อนข้างสวยสมบูรณ์คือผมได้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดอย่างเดียวครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำความสะอาดหนักนะครับกลัวผ้ามันเสียหาย เป็นรุ่นสุดท้ายของเขาที่เขาผลิตแล้วนะครับ แล้วก็เลิกผลิตมานานมากแล้วครับ รุ่นนี้ สภาพโคตรสวยเลยครับ อันนี้ครับ คือคือคนที่เล่นหมอนตันนะครับเขาจะเล่นผ้ากลางตัวที่เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ สีเทาสองสีสลับกันแล้วก็สามลอน สามลอนตัวนี้เขาเขาจะทำเฉพาะตัวพิเศษเท่านั้นนะครับ ที่เป็นปีกแบบนี้นะครับ ปกติเนี่ยเขาจะเป็นสีเทาหมดเลยสามชิ้น แต่ตัวนี้จะเป็นสามลอนตรงกลาง ก็คือเล่นมิติเล่นลายลวดลายของเขาออกมานะครับ สวยมากครับคู่นี้ คู่นี้ผมจะเปิดอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวให้กล้องเนี่ยถ่ายถึงความเดิมของเขานะครับ ว่าไม่มีการตัดต่อตัดแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ แล้วก็หายากมากคือสภาพเนี่ย ผมเล่นบอกมาสิบกว่าปี ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่เคยเจอสภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ น้อยมาก มี มีเคยได้มาใส่ อี สามสิบ ไปอยู่สอง สองสำคัญนะครับ น้อยมากจริงๆ ควรเก็บเลยครับ